สวัสดีครับผมพบกับนายShaJooนะครับ วันนี้จะมา อธิบายแนะนำแบบหยาบๆนะครับผมเกี่ยวกับการใช้ แมวมองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า scout นะครับผมเนาะ ซึ่งการ scout เนี่ย เพื่อที่จะหาผู้เล่นเข้าทีมนะครับผมเนาะเขาเรียกว่า scout ส่งแมวมองไปหาดูนะครับผมเนาะ มากดที่ Contact นะครับผมจากนั้นจะเห็นคำว่า scout ตรงด้านกลางขวานะครับผมเนาะกดเข้าไปดูนะครับผม โอเคครับผม จากนั้นเราจะเห็น scout ต่างๆนะครับผมเนาะมีทั้งส่วนสูงกองหน้า กองหลังกองกลางอิตาลีลีกยูโรครับผม ยูโร แล้วก็ เนี่ยจะเห็นได้ว่า scout เนี่ยสามารถกดได้แค่3อย่างนะครับผม scout คืออะไร scout คือการเลือก คุณสมบัติ3อย่างนะครับผมให้แมวมองไปหานะครับผมเนาะซึ่งเรามาสามารถดูได้ว่าเนี่ยกด next เข้าไปดูนะครับผมว่า ใน scout แต่ละอย่างเนี่ยเราจะสามารถเจอนักเตะอะไรบ้าง นะครับผมถ้าเราอยากได้นักเตะที่มีคุณภาพนักเตะดีๆนะครับผมแนะนำ ให้ศึกษานักเตะตัวนั้นนะฮะ ซึ่งเราจะสามารถ ใช้แมวมองของเราดูนะครับผมเนาะไปหานักเตะที่เราต้องการได้นะครับผมให้เรา ดูคุณสมบัตินั้นดีๆนะครับผมเนาะเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีอิตาลีแล้วก็ยูโรแล้วก็ CF นะครับผมเนาะ ถ้าเรากด3อย่างนี้เราจะมีโอกาสเจอนักเตะอะไรบ้างนะครับผมเนาะจะดูได้ว่าก็มีประมาณนี้ นะครับผมจะสูงสุดอยู่ที่บอลเงินนะครับผมเพราะว่า ดาวของสเกลเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับผม เพราะว่ามันจะเจอแต่พวกตัวที่ คุณภาพต่ำนะผมเนาะไม่เจอดาราดังบอลดำ บอลทองอะไรนะผมเนาะ ถ้าอยากเจอพวกนี้นะผมแนะนำให้หาสเกลที่มีเลเวลไม่ใช่สิหาสเกลที่มีดาว5ดาวขึ้นไปนะผมเนาะจะมีโอกาสเปิดได้บอลดำ 100% เลยนะผมบอกได้เลยว่า100แน่นอน ครับผม ในขณะนี้ผมก็กำลังเลือกอยู่นะครับผมว่าจะสเกล อะไรดีนะครับผม นี่คือจำนะครับคุณสมบัติแบบกระโดดสูง อาจจะเป็นพวกกองหลังนะผมโก อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะผมเนาะมีส่วนสูงมีถนัดเท้าซ้ายมีเกิดที่ประเทศไหนอยู่ในทีมอะไรยังไงเนี่ยประมาณนี้นะครับผมเนาะก็สเกลเนี่ยสามารถขายทิ้งได้นะผมเนาะถ้าใครไม่ใช้หรืออะไรยังไงเนี่ยก็ให้ขายทิ้งซะนะครับผมเนาะ ส่วนสเกลเนี่ยก็มีสล็อตเต็มด้วยนะผมเนาะ ก็คือถ้าเรามีสเกลจนล้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถเก็บเพิ่มได้นะผมเราจำเป็นต้องขายทิ้งหรือยังไงไป นะครับผมเนาะพวก1ดาว1ดาว2ดาวนี่ขายไปได้เลยนะผมเนาะถ้าไม่คิดที่จะเปิด ไม่คิดที่จะหาผู้เล่นเข้าทีมนะครับผมเนาะ ก็โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมสเกลมาแล้ว ก็จะมีพวกบอลประมาณนี้นะฮะ เนาะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากก็ถือว่า ใช้ได้ กลางๆ เหมาะกับสายฟรีนะผมเนาะ จะเห็นได้ว่าการ scout เนี่ยต้องมีอะไรที่แบบ config แบบเจ๋งๆหน่อย ได้ตัวกากมา <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมเนาะ โอเค achievement ปลดล็อก โอเค ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็เป็นต่อสัญญา ก็ประมาณนี้นะครับ
การเปิดการ์ดก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะให้เลือก scout ดีๆนะครับผม ให้สมมติเราอยากได้ตัวไหนเนี่ยเราก็ไป search ใน Google เอานะว่า เลโอเนลเมสซี่อย่างเงี้ยอยากได้เมสซี่มันอยู่บาซ่าแล้วก็หา scout บาซ่านะผม ในถ้าสมมติเราไม่มี scout ดีๆแต่เราอยากประมูลเนี่ยก็อันนี้นะครับผม ซ้ายบน เราดูกันเลยดีกว่านะว่าเนี่ยอย่างเงี้ย สเปนลีกนะครับผม ค่า bid เนี่ย bid แต่ละทีเนี่ยจะเสียเท่าไหร่ มีคนแย่งกัน9 bid แล้วนะครับผม 23,000 เนี่ยจากนั้นพอหมดเวลามันก็จะ สุ่มหรือยังไงไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเนาะไม่เคย bid เหมือนกัน เราดูตำแหน่งเอานะผม ส่วนมาก5ดาวจะแพงๆนะครับผมในอย่างเนี้ย FC บาร์เซโลนาอย่างเงี้ย bid ทีหนึ่ง 60,000 ครับมีคนแย่ง bid กัน10 bid เนี่ยฮะนะ bid กันหน้าไหม้เลยครับผม อิตาลี4 ดาวส่วนมากจะแพงก็นะ5ดาวครับผมเพราะโอกาสได้ตัวเจ๋งๆเนี่ยมันจะ เยอะที่สุดแล้วครับผม มาอีกแล้วชั่วโมงหนึ่งเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ดูว่าเนี่ย5ดาวมันมีโอกาสได้บอลดำเยอะไงครับผม เนาะเนี่ยบาร์เซโลนาแล้วเราก็ดูตำแหน่ง เนี่ยถ้าเรามีการ์ด นะ right foot เนี่ยถ้าถนัดเท้าขวาเนี่ย นะมีใบหนึ่งโอกาสได้นี่ก็มากขึ้นนะผมเนาะ หรืออย่างหนึ่งก็เป็นอายุ อย่างเงี้ยอันนี้ อายุ32ใช่ไหมครับอินเนสต้าเนี่ย เนาะถ้าเรามี30บวกเนี่ยโอกาสเป็นมันก็ค่อนข้างสูงนะผม หรือไม่สุดสูงก็ได้เรามาดูแล้วกันอันนี้เนียม่า อายุ24นะฮะ อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเรามีอายุ30บวกเนี่ย โอกาสตกเป็น โอกาสได้อินเนสต้าเนี่ยค่อนข้างสูงต้องดูเอาอีกทีหนึ่ง นี่คือ29 29 28อะไรเงี้ยอ่ะประมาณนี้นะผม โอกาสได้ไงอันนี้ ก็ต้องดูว่ามันเกิดสมมุติอยากมีแบบ เป็นคนอิตาลีอย่างเงี้ย อาร์เจนตินาเนี่ยเจนเป็นคนอาร์เจนใช่ไหม เรามี scout บาร์เซโลนา เรามี scout บาร์เซโลนา แล้วเราก็มี แล้วก็มีเท้าขวานะผมเนาะ หรืออายุ 30 ขึ้นก็ได้แล้วเราก็ เอาที่เป็นแบบเจาะจงหน่อยก็เป็น บ้านเกิดเขานะครับผมอาร์เจนตินาอะไรเงี้ย โอกาสได้ก็จะสูงขึ้น อย่างเลีโอเนลเมสซี่เนี่ยก็เท้าซ้ายอาร์เจนอะไรเงี้ยโอกาสได้บอลดำ จะค่อนข้างที่จะโอเคแบบ 100% นะครับผมเนาะโอเคในส่วนอธิบายของการเกี่ยวกับการเปิดอะไรพวกนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมเนาะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่อยากจะเปิดหรอกครับผม ไม่มีปัญญาเลี้ยงพวกมัน <laughs> มาถึงในขนาดนี้แล้วผมขอไปตะลุยหน่อยไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม งานเยอะ เกมเล่นเยอะด้วย เล่นไม่ทัน ทัวร์อีเวนต์ จัดไป แก้แค้นหน่อย สีดาวเหมือนเดิม ยังเคียนไม่ลงเลย ต้องฝึกเยอะๆนะครับผมนะ โอเค จะเห็นได้ภาพผมที่แม่งไม่เอาเมสซี่ลงเลยนะครับผม <laughs> จัดไป เป็นหวัดอีก โอ๊ยตายตาย
サッカーファンの皆さん、こんばんは。UEFA チャンピオンズリーグコナミスタジアムよりお届けしてまいります。
แชมเปี้ยนลีก ยู ฟ่าแชมเปี้ยนลีก
解説北澤さん、実況ジョン・カビラです。北澤さん、よろしくお願いします。
มีคาสิโนด้วย
よろしくお願いします。
さあ、ファーストハーフ見ていきましょう。
เอา ไปสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
さあ北澤さん、特に気になる選手がいましたら教えてください。
ยิง
クリスチアーノ・ロナウドですね。
はい。
スピード乗った時のドリブルと元気なフェイント、そしてやはりゴールに向けたシュート力ですよね。あとはフリーキックも魅力的なところですよね。
เอาแล้วทำไมส่งงี้ล่ะ <laughs> ฮะสไลด์
はい、相手にしてみれば当然抑えておくべき選手と言えるでしょう。
เฮ้ยหลุดแล้วนั่นไง
来た、かわす、チャンス来た。さあシュートに行けるか。
ฟิกกู เรียบร้อย
来た、
โอ้โห
先制。
อะไรเนี่ย
裏のスペースへ、サイドを縦に走らせます。
ไปแล้วเว้ย
ここは要注意ですよ。
ยิง
シュート。
โอ้โห
少し時間を使いすぎたか。
ตรงนี้ เฮ้ย อุ้ย
ガンバとしてはこの辺で前線で仕掛けていくシーンをたくさん作っていきたいですよね。セットプレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。
อุ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ストレート、防いだ。
เฮ้ย โคตรอึดเลยพวกมึงเนี่ย
大きく縦へ。
เอาละหลุดละอุ้ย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 อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นฟิกฟิก
カウンターを仕掛けます。
นี่ไง
今はわずかなスペースを見逃さないようにして、
เจ๋งมาก
そこを狙っていくような形になると思いますね。
เอสโคดา
なるほど。では引き続き試合をお楽しみください。
โดด
セカンドハーフ、ゲームはスタートしています。
เอาหลุดเหรอ
ガンバとしては早めにペースを掴んでいくためにもこの立ち上がりをどう過ごすか重要になってきますよね。
เกินไปแล้วไอโดไอสัตว์โคตรเก่งเลยนะผม โอเค มาแล้ว
裏へのスルーパス。
ฮัสคบี้ ฮัสคบี้
サイドを走る。自分で行く。低いボールだ。
ดิ้ง
ここは大きくクリア。
เอา
危ないシーンでした。
ไม่เอาบอลกันละ
裏に味方を走らせる。
ฮัสคบี้
ロナウド。
ซิโนโรนัลโด ครับ
アーチのようなパス。
เปิดมาให้ลูกนี้โคตรสวย
裏に抜けた。ここはオフサイドありません。
โคตรสวยได้บอลอเล็กซ์
シュート。
โอ้โห
決まった、追加点。
โดนจนได้นะผม
低いクロス。
フォローいいですね。
เอา วิว
右サイドを上がっていきます。
通るのかこのパス。
このパスが抜ける。クリスティアーノ・ロナウドに渡る。シュート。
เฟกกู โดน เข้าง่ายมากเลย
ここはすぐ奪い返します。
จบไปครับผมโดนไป
ここでプレーです。
3-0 นะครับผมนะ
3対0。
ไอ้ซ่า
ガンバ敗れました。その差は3点。
ฝีมือตกครับฝีมือตก
力の差を見せつけられる。
เป็นหวัดด้วยโอ้ยซื้อจมูก
皆さんご機嫌いかがでしょうか。UEFA チャンピオンズリーグコナミスタジアムよりお届けしてまいります。
โอเคนะผม เฮียหลุดอีกแล้วเอาไม่หลุดด้วย
解説は北澤さん、実況はジョン・カビラでお届けしてまいります。さあ北澤さん、よろしくお願いします。
มา
こんにちは、よろしくお願いします。
มันรู้ว่ากูจะชนะไงแม่งขยันหลุด
前半ゲームはスタートしています。
ทีนี้ ดวงกูหายหมดเลย
ゲームの序盤どう動いてくるんでしょうか。
通るのかこのパス。
シュート。
โอ้โห กดอะไรของกูเนี่ย
今はシュートが収まりませんでした。
ちょっと遠目からのシュートでしたけども、もう少し前に行ってもよかったんじゃないでしょうかね。
ช่วงแรกๆนี้รู้สึกว่าตัวเอง
縦へのボール。味方を走らせる。
いい展開ですね。
โอ้ยอะไรเนี่ยจะส่ง
あと少し。
お、いい形ですよ。
เฮ้ย
ガンバは監督の契約について任期満了が残りわずかなんですが、まだ更新に至っていません。
ส่งผิดจังหวะ ไม่เจอคริสเตียโน่กูก็ดีใจ
ご覧になりますか。
何か他に誰か当てがあるんでしょうかね。
แล้ว ปี๊ดเหลือเกิน
まあどちらにせよ今は目の前のゲームに集中することがベストだと思いますけどもね。
スルーパスを出す。
ซัดโอ้โห
長い縦へのボール。スルーパス。
いい展開ですね。
เฮ้ยโอ้โห
チャンスですよ。
シュート。
シュート。
โอ้โห
低く丁寧に打ち込んできました。
เฉียดอีกแล้ว
決まりはしませんでしたけど。
これはつながりません。ここで受ける。
อุ้ย เฮ้ย เอาวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ย
裏のスペースへ
ยิง
シュート。
โอ้โห
守備のほんの少しの隙にしっかりつけ込むいいプレーでした。
ไม่เข้ากรอบเลยเฮ้ย ส่งไป
長いボール縦へ。
แท็กบอลไปอึส
ここは要注意ですよ。
กระชาก
フリーだ。
ยิง
シュート。完全にディフェンスがいいでしたか。
ยิง ฝีมือประมาณนี้
ガンバとしては得点には至りませんでしたけど、特に終盤で見せた攻撃は迫力ありましたね。先制して折り返すぞっていう気持ちを感じ取りましたね。
前半終わって0対0、後半動きはあるんでしょうか。
อุ้ยโอ้โห
セカンドハーフ、ゲームはスタートしています。
ไม่ส่งเลยเฮ้ย
ガンバとしては攻撃の形はできてますからね。後半も続けていきたいでしょうね。ああ、これ要注意ですね。
เคลียร์ทิ้งเลย โอ้ยลำหน้า
大きく前線に入れます。
さあ、チャンス作れるか。チャンスだ。
ยิง
シュート。
คุย ใจต้องนิ่งกันนี่ไงฮะ
ここは競り勝ちます。
ขออีกที
もう勝負ですね。
โอ้โห
ルーズボール。
ซัด
また打っていくぞ。
ไอ้ซัด ซัด
ですよ。
どうだ、シュート。
เอาดิ
いやー、先制
มันต้องเข้ากันบ้างเว้ย
ガンバ。ガンバ、ようやく均衡を破ります。
โอ้โหซิลโต้โรนะครับลูกนี้ขอดูจังๆหน่อยจังๆด้วยความที่ว่า
ここはいい位置に詰めていました。
ไม่เข้าสวยจริงๆสวยจัง
いやー、ポジショニングセンスが光りましたよね。
จัดลงไปลูกนี้
セカンドボールをしっかり襲うできてましたからね。
เอาจนได้เลยฮะ
自分が今いる位置が把握できてないと、ここまで落ち着いて流し込めませんからね。見事ですね。
หลายดอกเหลือเกิน อ๋อเว้ยกำลังใจมากำลังใจมากำลังใจมา กำลังใจมาซัด
さあガンバ1対0、先制しています。仕掛けます。ボールを受けて
เอ้ยโอ้โหจับบอลนานไปหน่อยแม่ทำไมไม่ยิง นั่นแหละครับลุกมาเพื่อนส่งไป
抜ければチャンス。
โอ้โหจังหวะนี้
そうしてますね。
ซัด เฮ้ย อ๋อ แม่ซิลโต้ ส่งไป
ここで前を向けるか。
ซัดตูม
シュート。どう戦えばいいですか。
โกเมสเหรอ
まずこの場面で絶対にしてはいけないのが失点ですよね。
เอ้ยโอ้โหโดนนี้โอ้โหโขกไปโอ้โหโดนตีเสมอได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ
決して無理を。
มาเหนือมากลูกนี้
このゲーム終了間際での同点弾。
โอ้โหดู เผลอไม่ได้เลยฮะ
頭で流し込んだ見事な一発。
เปิดมาอย่างสวยเลยมงเข้าไปแบบ
焦らずにね、落ち着いたヘディングシュートで見事なゴールだったと。
思いますよ。
เจ็บช้ำน้ำใจเลยทีเดียว อะไรนะ ปาชิโก้นะผม
ほとんど時間のないところでよく追いつきました。
เอสโคดา เซปโตลส
いやー、踏ん張った結果出てましたよね。
ส่งให้ โก กลับลำหน่อยอึสชากไป
使っていく。
อึส ส่งไป
勝負のシーン。
เดี๋ยวเพิ่งส่งลำหน้า
インターセプト。どうだ、シュート。
ไม่ล้ำไอ้จิบหาย
ポストの左です。
โอ้โห จนได้แล้วผม
いや、キーパーの逆ついたんですけどもね、うまく1点奪うというシーンでしたね。
ต้องใส่แว่นแล้วอย่างเงี้ย ยิงไม่แม่นกันเลยนะฮะมีเวลา3 นาทีสุดท้ายนะผม จะอยู่จะไปจะใครจะโดนยังไง กูโดนแน่นอนเลยเอ้ย กดอย่างนี้
組み立て直します。
เสียเวลาจบแล้วผมเสมอไปครับผมเนาะ กัมบะโอซาก้ากู
笛です。皆さんこんばんは。
บาร์เซโลนาเจอกับกัมบะโอซาก้านะครับผม
本日のマッチはUEFA チャンピオンズリーグバルセロナ対ガンバ大阪コナミスタジアムよりお届けしてまいります。
เจอที่สเตเดียมหัวหมากอีกแล้ว โอ้โหชุดมึงนี้
解説北澤さん、実況はジョン・カビラでお届けしてまいります。さあ北澤さん、よろしくお願いします。
เกือบจะใกล้เคียงกันแล้ว
どうもこんばんは。よろしくお願いします。
โอ้โห ก็ใกล้เคียงใช้ได้นะผมมองกันผ่านนี่แบบ
さあご覧のようにゲームはすでに始まっております。
อาเยนลับเบนเหรอเฮ้ยมองไม่ทันว่ะเฮ้ย
バルセロナ対ガンバ大阪。
จะโดนซะแล้ว
バルセロナは4-3-3のシステムですが、どうご覧になりますか。
เอาเคลียร์ไม่ขาดส่งให้ใคร
そうですね。前線のウィング的な役割をする両サイドが中央から相手ディフェンスをいかに引っ張り出せるかがポイントですよね。さらにそこに空いたスペースにセンターハーフやオフェンシブハーフが
โดนแล้วกูโดนแล้วกู อู้ ไปแล้วครับผมฮัสคบี้
飛び込んでいく、入れ替えでの抜け出しですよね。
はい。
ฮัสคบี้
そうなってくると4-3-3のシステム
เปิดมามง
ボランチが起点になって
เข้าไปแล้วยิดครั้ง
サイドを使う。いやー、先制
โอ้โห
ガンバ。
ใช้ได้เลยครับผมลูกนี้สวยงามมากเลย
ガンバ先制1対0。
ดูชัดๆกันอีกทีหนึ่ง ต้องดูหน่อยต้องดูหน่อย
これは一瞬のスペースを見逃さず、プラスの判断ができた結果生まれたゴールと言えますね。
เปิดมาอย่างนี้ แต่เข้าเน้นๆเลยนะครับผมเนาะ
いや、もらい方良かったですよね。しっかり相手ラストパスで勝負あったゴールと言えるんじゃないでしょうかね。
ล็อบเบนจริงด้วย อุ้ยล็อบเบนโห โกวี่
さあガンバ、今日先制はこの早い時間でした。
เปิดทิ้งไป เสี่ยง
いや、リードしたってことも大きいですけども、やはりそれ以上に時間帯がいいですよね。ゲーム立ち上がりから自分たちのサッカーがしやすくなるということですよね。
โอ้โหโอ้โห โรเบโต
主導権を握る意味では大きなゴールになりましたよね。
โอ้โช
クラバ
ฮัสคบี้ได้บอลแล้วฮัสคบี้ฮัสคบี้จังหวะนี้
自分で行く。
โอ้โห อดอีก ถือว่าวางตำแหน่งตัดบอลได้ดีมากเลยฮัสคบี้นะผม
セルジ・ロメル、ウィレムセン、
เดี๋ยวกูก็โดน
細かくパスをつないで攻め込んでいきます。
ฟิกซ์
サイドのスペースを使う。
入りますよ。
ฟลิกเข้าบอลไป เอสโคบาเอสโคดา
シルト、ここで前を向けるか。
ล็อบเบนยาล็อบเบนยิงนั่นไง
来たチャンスだ。バルセロナ
ยิงสวยด้วยยิงแบบคมมากนะเฉีย
バルセロナ追いつきます。
บมากเลยเยลล็อบเบนนะครับผม จัดไปหนึ่งลูกแล้วผม มาดูเขายิงอ่ะ
相手のマークをうまく外し、確実に打ち込んでいきました。
แค่พลิกมา จับบอลพลิกทีนึงซัด
北澤さん、このゴールどうご覧になりますか？
ไม่ธรรมดาเลย
そうですね。出し手のイメージ通りの場所に
ถือว่าเป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันเลยผมไอ้เยลล็อบเบนเนี่ยครับผมเนาะ
というタイミングでもらいに行く、その動き出し、まさにこのゴールですよね。
อุส อุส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 โอ้โหมีแรงมีแรงมีแรงหลอกมีแรงหลอก
一見シンプルに見える今のシーンも、実はコンマ何秒の世界で飛び出すタイミングを測ってますからね。
มีแรงหลอกมีแรงหลอก
相手ディフェンダーよりも早く反応してしまったら
ฮัสกบี้ ถอยก่อน
オフサイドになりますし、この攻撃こそ最強に難しいですから、
ไปแล้วครับผมอืด เอ้า
見事なゴールですよね。
what the fuck พลาดเองนะครับผม
ちょっと展開読めなくなってしまいましたね。
คอนมาเหมือนกันหมดอึส ไอสัตว์
長いボールを送ります。
เล่นบอลอยู่ฮิส่งอะไรมาเนี่ย เรื่องของเมืองไรไอสัตว์
セルジ・ロベルト、ウィレムセン、
เป็นไงกูโดนเลยกูโดนเลย
クロス、
เคลียร์ไป
ディフェンダー集中力いいですよ。
โต ไปแล้วครับผม
長いボール縦へ、裏へ届くか。
กระชากบอลไหม หลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดฟิกมึง แกล้งล้ม
セルジ・ロベルト、
โมโห มีคนทักมาโมโห
バウンドしたボール。
お、いい形ですよ。
อุ้ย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 จะโดนอีกลูกแล้วจะโดนอีกลูกแล้ว
さあつながるか。切り込んでいく。ボールが収まる。
เอ้า
シュート。
เฮ้ยโอ้โหมันเหนือมนุษย์เกินไปแล้ว
スルーパスからチャンスを作りましたが、ものにすることができませんでした。
เฮ้ยจะดูรีเพย์ใช่ไหม
ディフェンスラインの背後ですね。
มือลั่น
チャンスありますよね。
入ってもおかしくない決定的なシーンがありました。
โอเคครับผม ไปแล้วกระชากไปลูกนี้
味方を走らせる。
ですよ。
เปิดมงโอ้โหไม่ได้ลิปโต้บอล กองหลังแย่งกันแล้ว แม่งมาหมดเวลาไปตอนนี้ฮะเนี่ย
ファーストハーフ終了です。両チーム動きのある前半でした。見応えのある好ゲームです。
ครึ่งหลังครับผม
さあ、同点のまま前半を終えています。
ปาชิโก้ครับผมปาชิโก้
ここまでいかがでしょう。お互いの持ち味を発揮した45 分間でしたね。
ปาชิโก้ส่งให้
はい。
เซอร์คิส
見どころも非常に多かったですし、
มัวแล้วครับผมเซอร์คิส
期待できると思いますよ。
そうですね。
กูว่าเปิดไปข้าง
前半戦って1 対1、同点で折り返しています。
กระชากไปฮัสกบี้
セカンドハーフ見ていきましょう。ファーストハーフはお互いに1 点ずつとそれなりにゲームに動きがありました。
เปิด พลาดนะผมนะนอกจากเบี่ยงขวาออกมานะผมทำให้การเปิดนี่ล้มไปเอสโคดา อะไรซิลจีน
ウィレムセン、タッチのようなパス。このボールをカットします。
อุ้ยอุ้ยเอาฟาวนี่เองนะครับผม
さあ、バルセロナボールです。
ไอ้ออกนี่เอง แล้วมาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่เคลียร์ไปข้างหน้าฮะ
再びスローインです。
積極的に足を入れてきます。
อ้าว เสมอกันอีกแล้วใช่ไหมไม่ใช่หรอกดูแล้วกูโดนแน่นอนเลย โอ้โห ลุมมันลุมทิ้งโดนอีกแล้ว
シュート。
รอดตายอีกแล้วผม
素晴らしいグランダ製のシュート。
โกยิ่งกระจอกอยู่ฮะ ไม่รอดวะเฮ้ย ล็อบเบนมึงเกินมาแล้วครับผม
ルーズになる。大きく縦へ。
ไปครับผม ปาชิโค
さあ、チャンス作れるか。
ฮัสคิบี้
スルーパスを出す。
来た。
シュート。
เล่นอะไรกันเนี่ยรู้สึกตัวเองพลาดบ่อยนะผมนะ หลายรอบแล้ว อุ๊ยนั่นไง
ガンバは選手の交代を考える時間帯になってきましたが、
จะหลุดโอ้โหหลุดแล้วแทงบอลมาลูกนี้
ここまでまだ動きはありません。
ใครถึงบอลก่อน
サイドを縦に走らせます。
เปิดไปสาดไปกลางเอสโคดาได้บอล จังหวะนี้แล้วกระชากบอลไป
ここは要注意ですよ。
เฮสคิบี้
カウンターを仕掛けます。
ส่งไป
ああ、これ要注意ですね。
เล่นส่งบอลกันอย่างนี้
さあ右へ預けて
เปิดไปแล้ว
中央へ。
よくカバーしましたよ。
เฮสคิบี้ขอบอลหน่อย เยี่ยม
縦へのボール。
เยี่ยมก็เฮียแล้ว โดนสวนกลับมาลูกนี้
左サイドを上がっていきます。長いボール縦へ。このボールをカットします。
อย่า
勝負ですね。
ここは読んでいました。
โรส จ่ายบอลพลาดครับผม
ビッグ。
ตัวละครผมเล่นดีมากแต่ผมบังคับเหี้ย <laughs> เอสโคดา ไป
長いボールを送ります。
いい展開ですね。
แล้วครับผม
味方を走らせる。今飛び出したんですけれども。
ยิง โดนดึงฮะ
いや、良かったですよね。このタイミングっていう時に収まりましたよね。これを繰り返していけばいいと思いますけどもね。
เอา ปะทะบอลเร็วนั่นแหละ ฉีกไป
さあ左サイドへ抜けてくる。
ยิง
チャンス来た。
出た。
シュート。
โอ้โห
ガンバ、このビッグチャンス、ものにできませんでした。
แม่
両チームともなかなかこうゴールをこじ開けるのは難しい。
สงสัยต้องตัดแว่นให้จริงๆนะครับผม ปะทะไป
ここ仕掛けてほしいですね。
ฉากบอลไปครับ
裏へのスルーパス。
โอ้โหติดเรียบร้อย เอาละ
コーナーキックのチャンスになります。
ลุ้นกันดีกว่าฮะเปิดลูกนี้ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยเนี่ยนะครับผม
この時間帯ですからね。ここはもう全員で行った方がいいかもしれませんね。
โอเค ไปแล้วครับผมเปิดลูกนี้เค้กไม่ได้
外に逃げる。足元狙う。
โอ้โหฉลับ แม่
ロッベン。
เสมอไปครับผม นั่นไง
ここで終了を告げる長い笛。
โอเคครับผมเนาะก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ดูกันจนจบนะดูถึงตอนนี้นะครับผมฝากกดไลค์
1対1。
Subscribe ด้วยนะครับผม
さて北澤さん、本日の解説何かコメントございますか？
ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ โอ้โหกดมันยากจริงนะฮะบอท 4 ดาวเนี่ย
選手たちにとってこの結果はいろいろ思うところもあるんでしょうけども。
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ให้ตายเถอะ อู้ อะไรเนี่ย บ๊ายบาย